สวัสดีครับ ส่งงานลูกค้าวีออส มาเช็คลมกัน
ก่อนส่งต้อง
ก่อนส่งผมต้องเช็คทุกลูกนะครับ เพราะว่า มันเป็นงานของผมครับ ไม่ได้รับใครมาทำ บิ้วเอง นี่ดูน้ำมันนะครับ ใส่แล้วก็น้ำมันคอม เติมไปแค่ชโลมเฉยๆนะครับ เนี่ย แค่ใส่ไปเฉยๆ ชโลมน้ำมันหล่อลื่น ลูกค้าไปต้องเทน้ำมันเก่าออกก่อน แล้วก็เติมน้ำมันใหม่นะครับ ใส่ปริมาณที่ช่างเขาบอกเลย หรือว่าปริมาณตามสูตรของคอมเลยนะครับ ว่าควรใส่กี่ซีซี นี่ลมออก ลมดูดออก ในคอม ไม่ได้ไม่ยัง โอเคครับ ขอบคุณครับ